สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครัว Easy by เชฟไก่ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะครับมาฝากกันอีกเช่นเคย ส่วนผสมและวิธีการทำเราแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำเนื้อที่หั่นไว้แล้วนะครับ มาตุ๋นกับหางกะทินะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ตุ๋นจนเปื่อยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราพักไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใส่พริกแกงเขียวหวานตราเชฟไก่นะครับ จากนั้นตามด้วยขมิ้นผงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำกะทิลงไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้เป็นกะทิสดหรือกะทิกล่องก็ได้เช่นกันนะครับ เอาที่สะดวกนะครับ ครับผมจากนั้นเราก็จะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้สังเกตนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ สีพริกแกงก็เริ่มจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเขาโดนความร้อนเนี่ยครับ ผุดๆ โอ้ย เริ่มกระเด็นแล้วครับ เจ็บเลยครับ ครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ คนจนส่วนผสมเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เนื้อพริกแกงกับกะทิแล้วก็น้ำนะครับ เข้ากันดีนะครับ ให้สังเกตนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนสีแบบสวยเลยครับ เป็นไงบ้างครับ สีเขียวอมเหลืองนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของเนื้อตุ๋นลงไปนะครับ เนื้อตุ๋นที่เราตุ๋นไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะครับ ครับผม จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำของเขาเนี่ยงวด ส่วนมากแกงระแวงนะครับ ก็จะเป็นน้ำคลุกคลิกประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกสามสีหั่นท่อนลงไปนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะครับ ในส่วนของพริกสามสีนะครับ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าเขียวเหลืองแดงนะครับ หั่นท่อนนะครับ ผัดจนส่วนผสมของเขาเนี่ยประมาณ สามสิบ วินาทีก็พอนะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องผัดแค่ สามสิบ วินาทีด้วย เพราะว่าเราผัด สามสิบ วินาทีนะครับ เนื้อสัมผัสของพริกนะครับ เขาจะโดนความร้อนนะครับ แล้วเขาจะไม่เปลี่ยนสีมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปจัดลงจานแล้วครับ เราจะจัดออกมาแล้วสีจะไม่สวยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับ เนื้อของน้ำแกงนี่นะครับ มันข้นมากเลยนะครับ เห็นแล้วเชฟเริ่มหิวข้าวเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ตักออกมาเนี่ยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันเลยดีกว่าครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้เชฟด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ซอสและพริกแกงปรุงสำเร็จตราเชฟไก่ อร่อยถูกใจกับเชฟไทยเหรียญทอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ